โอเคนะครับ วันนี้จะพามาดูแมวนะครับ อาการ อาการของมันก็คือแก้มตรงนี้มันบวมมานะครับ เป็นอักเสบป่องมา แต่ตอนนี้ฉีดยาไปไม่ ไม่ใช่ฉีดยานะครับ ให้กินยาโดยการป้อนยาแก้อักเสบเป็นน้ำไปแบบนี้นะครับ ก็ ดีขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้แก้มก็ยุบลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนก็ เป็นน้ำแล้วก็เป็นหนองสามารถบีบออกมาได้นะครับ คุณหมอ แนะนำมานะครับ ผมไปซื้อยามานะครับ ไม่ได้ปาแมวไป คุณหมอแนะนำว่าถ้ามันบีบออกมานิดๆหน่อยๆได้นะครับ มันแต่ว่าถ้าบีบแล้วมันไม่ออกก็ไม่ต้องไปบีบมันนะครับ เพราะว่าแมวมันจะเจ็บ ก็คือพอเรา ให้กินยานี่เป็นยาแก้อักเสบนะครับ ให้กิน หลังอาหารวันละสามครั้งนะครับ ถ้ามันไม่ยอมกินอาหารก็ให้เป็นพวกน้ำหวานหรือว่านมอะไรก็ได้นะครับ พอ พอให้ไปมันก็อาการก็จะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ เกือบเป็นปกติแล้ว ตอนนี้มันมีอาการเจ็บมันไม่มันไม่กินข้าวด้วยแล้วก็น้ำหนักลดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปกติแล้วนะครับ โอเค อันนี้ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ